โอ้ งานนี้มีเสียเปรียบพี่น้องเอ้ยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีสวัสดีนะครับ พบกับต้าแมคโครสเมิง Excavator ครับผมนะครับ พาลงบ่อครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวพามาดูเจ้า kobelco ครับไอ้หนุ่มญี่ปุ่นนะครับ เอส เค สองร้อยครับผมนะครับเดี๋ยวพามาดูครับการแต่งนะครับแต่งบ่อแล้วครับผมเก็บงานนะครับ พามาดูใกล้ๆครับถึงปากบ่อครับไม่ใช่ถึงบ่อถึงในบ่อครับผม โอ้โห ดูครับฝีมือครับของทีมงานล้อเหล็กครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โอ้ โกเบนะครับ เอส เค สองร้อยครับพี่น้องนะครับ บุ้งกีทำไมเล็กแท้ บุ้งกีน่ะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ครับพี่น้องนะครับโอ้ เมื่อเทียบไซส์กับเจ้า SANY เมื่อกี้นะครับแตกต่างกันมากเลยครับพี่น้องนะครับ เอางานนี้ช่วยกันครับไอ้หนุ่มเมืองจีนกับไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับผมนะครับผม กับไอ้หนุ่มเมืองจีน SANY sy สองหนึ่งห้า ซี นะครับ Super ACE นะครับอยู่ด้านบนนะ ส่วนเจ้าโกเบไอ้หนุ่มญี่ปุ่นก็อยู่ด้านล่างครับผมนะครับ เก็บงานแล้วครับ โอ้ย ต้องสวยต้องเนี้ยบครับ ทีมงานนี้บอกนะครับ โอ้ งานนี้อยู่ร่างครับ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่น โอ้โห ไม่ต่างกันนะครับเสียงแต่เสียงไอ้ของเจ้าโกเบจะเป็นอือมันจะเป็นเสียงเหมือน มีเอกลักษณ์อีกนิดนึงของของโกเบครับ เสียงปั๊ม แต่ฝั่งโน้นเงียบมากเลยครับพี่น้องนะครับโอ้ สวย สวยจัดจัดเต็มครับพี่น้องเอ้ย ร่วมด้วยช่วยกันครับเก็บงานแล้วครับผมโอ้ย โอ้ สวยครับสวย ฝากไว้ด้วยครับกับทีมงานล้อเหล็กนะครับผม โอ้ย สวยครับกระดอสวยแล้วสวยอีก นะครับ โอ้ สวยสวยครับสวยโอ้ยด้านบนก็สวยด้านล่างก็สวยโอ้นะครับเก็บงานแล้วครับเนี่ยครับอ่าปรับพื้นที่นะครับปรับปรับแล้วครับปรับแล้วครับพี่ดอนนะครับคนขับโอ้โอ้บุ้งกีหลวมนิดหน่อยโอ้หลวมมากเลยครับบุ้งกีโอ้แต่เสียงเครื่องเสียงอะไรยังแน่นปึ๊กนะพี่น้องนะครับกับเจ้า เอส เค สองร้อยนะครับโอ้เมื่อเทียบขนาดกับเจ้ากับเจ้า sany ต่างกันเยอะนะความใหญ่ครับเนี่ยครับพอมาดูใกล้ๆนะครับแต่ก็สวยครับสวยสมค่ายโคเบครับพี่น้องนะครับอืมงานเก็บแล้วงานเก็บแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับกับไอ้บูมยาวครับไอ้ sany เอส วาย อ่าหนึ่งสามห้า ซีครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันนะครับแต่ส่วนตัวนี้ขออนุญาตจัดเต็มก่อนครับไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับโอ้อันนี้ก็สวยน้องเอ้ยสวยเจอสวยโอ้หาไม่ได้อีกแล้วพี่น้องโอ้สวยหาที่ไหนสวยอีกพี่น้องเอ้ยโอ้สวยครับสวยสวยโอ้โอ้สวยครับสวยน้องเอ้ยโอ้สวยขออนุญาตเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้องโอ้โอ้ โอ้ สวยครับสวยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว อ่าครับ มาแล้วครับผมโอ้ sany ก็อยู่ด้านบนเนาะโอ้สวยจัดสวยจัดพี่น้องเอ้ย เอา ดู sany กันบ่อยแล้วมามามาดูด้านล่างด้านล่างด้านล่าง โอ้ งานนี้ งานนี้ไม่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลครับ อยู่แมคโคร <laughs> แมคโครอยู่ไอ้ที่เรามาน่ะ อะไรอะไร อ๋อเดี๋ยวพี่เปิดเอง อ่า อ๋อได้ได้ได้ อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่เปิดเองเดี๋ยวก็ ครับผมได้ครับผม ครับ ดูดูดูไลฟ์สดนะไอ้ยา <laughs> ครับผมครับ โอ้โทษทีครับพี่น้องสายเข้าครับพี่น้องโอ้ โทษทีโทษทีสายเข้าสายเข้าโอ้ สวยเนี่ยครับนานๆทีจะได้เห็นนะครับไอ้หนุ่มญี่ปุ่น นะครับกับไอ้หนุ่ม จีนเนาะเมืองจีนเนาะ โอ้เดี๋ยวให้ดูแพ็คคู่พี่น้อง เอามาอยู่ใกล้กันแล้ววันนี้โอ้ โอ้ เอ้ย นะครับกับ น้าอองครับอยู่ข้างบนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานล้อเหล็กฝากกดไลค์กดติดตามครับสัญญาณชัดไหมนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับเก็บงานแล้วครับผม อ่าจะเสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับงานบ่อนะครับงานอ่างบ่อเก็บน้ำนะครับ โอ้ สุดยอดครับนานๆทีจะเห็นโกเบกับ sany อยู่ด้วยกันนะครับผมนะครับต้องขอบคุณทีมงานน้าอองนะครับที่พามานะครับพามาชมนะครับผม ขอบคุณมากครับผมนะครับ โอ้ นี่นี่นี่ ฟัดเบี่ยงกันครับพอสมควรครับพี่น้องโอ้ โอ้ สุดจัดสุดจัดนะครับพี่ดอนก็เก็บแล้วครับเก็บพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เก็บเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นไปบนแล้วครับทีนี้ก็ ถือว่าเสร็จนะครับบ่อนี้นะครับก็แต่ง slope อาส่วนเจ้า sany ก็ แต่ง slope นะครับอ่าอ่าเก็บงานนะครับผม นานเก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ นะครับ สวยครับสวยเป็นภาพที่สวยโอ้ ไม่มีกล้องถ่ายไว้ด้วย โอ้ เอา มันจะสวยอะไรขนาดนี้ภาพนี้เนี่ย พร้อมกันเลยนะเหมือนซ้อมกันมาเลยนะนะครับ โอ้ เหมือนซ้อมกันมาเลยพี่น้องเลย โอ้ย สวยสวยสวยโอ้ นะครับ อ่าความรู้สาระอาจจะไม่มีเท่าไหร่นะครับผมไม่ยังไม่เก่งไม่อะไรครับแต่พามาชมนะครับคือ รถขุดนะครับก็โกเบกับ sany นะครับนี่ทำงานร่วมกันครับผม งานบอครับ อืม ฝากไว้ด้วยครับ อ่าไลฟ์สดน่าจะมีปัญหาอยู่ครับค้างแล้วครับผมนะครับ โอ้ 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 สวยสวยครับสวย โอ้ยของใหม่หมดครับวันนี้ครับ กล้องก็ใหม่นะครับมือถือก็ใหม่ขาขากันสั่นก็ใหม่ครับนะครับ ลงทุนเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับขอบคุณทีมงานน้าอองครับผมน้าอองนะครับที่มอบไม้กันสั่นมาให้ครับผมในการใช้งานนะครับ แต่ก็จะได้เจอภาพที่สวยครับกับกล้องที่สวยนะครับภาพไม่ต้องห่วงเลยครับ ระดับ สี่ เค ครับผมนะครับโอ้โห โอ้ สวยสวย โอ้ สวยครับสวย จะเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดูบูมยาวนิดนึงนะครับนะครับส่วนเจ้า เอส เค สองร้อย กับเจ้า sany นะครับก็ เก็บงานครับ นะครับ งานน้ำมันนะครับน้ำมันเป็นถังนะครับผม นะครับ งานฟาร์มเนาะ อยู่นี่ก็ สองสาม เดือนแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนด้านบนนะครับที่ผลงานทีมนี้ก็ทำไว้ครับสวยครับยิ่งใหญ่ครับนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator นะครับกับ ช่องแมคโครนะครับคนรักแมคโครเนาะนะครับผม ลงทุนใหม่หมดครับผมซื้อกล้องซื้อมือถือใหม่หมดนะพี่น้องเพื่อให้ภาพคมชัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator ครับผมสวัสดีครับ ลาไปแล้วครับผมเดี๋ยวกลับมาครับไปถ่ายเจ้าบูมยาวก่อนแป๊บหนึ่งสวัสดีครับ